สวัสดีครับผมเก่งฉกาจชัชวัฒน์นะครับตอนนี้มาอยู่ที่ศูนย์พระเครื่อง เมืองทองธานีนะครับ ครั้งนี้เป็นการประกวด ครั้งที่3ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณวัดป่าอิสระธรรมจังหวัดสกลนครนะครับครั้งแรก มีการประกวดนะครับอยู่ที่ดอนเมือง ครั้งที่2เพิ่งผ่านไปหมาดๆนี่นะครับ อยู่ที่ อุตรดิตถ์ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งก็ถือว่าเป็นครั้งสำคัญเหมือนกันนะครับที่หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับบุกลุยมาถึงกรุงเทพ ใครที่นะครับใครที่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่สูนย์วันนี้ก็เอามาชิงชัยเอามาประกวดกันณศูนย์เมืองทองที่นี่นะครับวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากนี่อาจารย์โต้งนะครับอาจารย์โต้งบอกว่าเก่ง มาเป็นกรรมการ วัตถุมงคลหลวงปู่สูนย์ให้หน่อยโอ้โหขอบพระคุณมากเลยครับที่ให้เกียรตินะครับ อาจารย์โต้งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับหลายคนรู้จักดีหลายคนยังไม่รู้จักนะครับวันนี้จะต้องทำให้ รู้จักกันให้ได้ว่าเขาคือใครนะครับแว่วแววมานะครับบอกว่าเป็นอาจารย์สอนที่อัสสัมชัญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยังไงบ้างครับ สอนที่ไหนบ้างอะไรที่ไหนบ้าง
ก็สอนกีฬาต่อเดิมเนี่ยสอนเทควันโดอย่างเดียวครับแต่ตอนนี้เนี่ย กีฬาเนี่ยมันเปิดกว้างรับกีฬาต่อสู้มียูยิตสู
ครับ
มีฮับกิโดแล้ว
อืม
มีเพิ่มมาจากเทควันโดมันทำให้ผม
อืม
คุมทั้ง3อย่างก็มีทีมงานไปช่วยในส่วนของโรงยิมเนี่ยก็เปิดอยู่ที่
ครับ
ทำร่วมกับลูกศิษย์ที่เพชรเกษมซอย 77แล้วก็เป็น
อืม
ครูพิเศษที่โรงเรียนอนุบาลนารวี
อืม
ที่บางแคแล้วก็อนุบาลเปล่งประสิทธิ์นะครับแถวๆข้างสน.ยานนาวา ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้
วันนี้ดีใจมากนะครับที่มาเจออาจารย์โต้ง อาจารย์ครูนักต่อสู้มือดีนะครับโอ้โหแล้วอยู่ๆมาเข้า กับวงการพระได้ยังไง
ก็จริงๆชอบเรื่องเหนียวครับพอดีชอบเล่นปืนอยู่ด้วยแล้วก็เป็น ครูหรือว่าโค้ชสอนยิงปืนของสมาคม ยิงปืนอายุ
พี่อย่าล้อเล่นนะพี่
ครับ
นี่มือปืนเก่าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหไม่ครับไม่
ไม่เก่าแต่ชอบปืนเอา
ชอบปืน แล้วก็ได้มาสอนแล้วก็เป็นผู้ตัดสินของสมาคม IPSC
ครับ
ครับแห่งประเทศไทยครับ
อื
ตอนนี้ก็สร้างลูกศิษย์ทั้งเทควันโด
ม ครับ
แล้วก็ทั้งยิงปืนใน PSC ครับ
โอ
แต่ลึกๆเราก็ชอบเรื่องของพระด้วย
้ พระแล้วอยู่ มารู้จักหลวงปู่สูนย์ได้ยังไง
ก็เล่นหลวงปู่เจิมนะคนก็ จะเชื่อมหาหลวงปู่สูนย์โดยอัตโนมัตินะเพราะว่าท่านสนิทกันท่านไปมาหาสู่กัน
โอ้จากสกลนครมาที่นครปฐมเลย
ใช่ครับ
โอ้ไกลเลยนะ
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยพอเราได้ไปสัมผัส ที่วัด ไปสัมผัสท่าน แล้วมันมีพลังมีความศรัทธาในใจที่
แล้วอยู่ดีๆไปยังไงอยู่ดีๆไปวัดป่าอิสระธรรมได้ไง
อยากให้ไป
หรือไปหาหลวงปู่ได้ไง วันนั้นมันมีเหตุอะไรถึงต้องไป
ก็ไม่รู้มีมันของอย่างนี้มันก็มันมีความมุ่งมั่นที่จะไปครับก็เลยไปสองคนกับน้องน้องชวนขึ้นขับรถขึ้นไปเลยไปหาท่านที่วัดเลย
คือรู้จักท่านคร่าวๆแล้วแต่ว่าอยากจะรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยากจะไปหาท่าน
ใช่ครับ
ไปเลย
ครับ
ไปปุ๊บ
เพราะว่าเราก็เล่นพระมาพอสมควรเราก็เข้าหาเกจิอาจารย์หลายๆท่าน
เห็นด้วย ครับ
บางท่านท่านก็ไม่ เฉยๆสายวิปัสสนาสายกรรมฐานท่านก็เฉยๆไม่ค่อยจะพูดตรงอย่างศัพท์เราก็ไม่หือไม่อือ แต่ไปหาหลวงปู่นี่ท่านยิ้มท่าน ดูแล้วท่านเมตตา
มีเมตตา อาจารย์ต้งบอกว่าพอไปถึงที่วัดป่าอิสระธรรมไปเจอหลวงปู่หลวงปู่เลยเห็นปุ๊บฉีกยิ้มเลยเห็นความเมตตาเลยโอ้ยิ้มประทับใจเลยแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ท่านก็ถามว่าไปไหนมามาทำอะไร
ครับ
แล้วก็พอเข้าไปกราบแกก็จะผูกข้อมือให้แล้วก็หลายหลายครั้งคือรู้สึกดีคือ มีความรู้สึกเข้าข้างตัวเองว่าเหมือนท่านจะรอพอเราลงรถปุ๊บ
เดี๋ยวเหมือนท่านจะรอมีทำไมเรารู้สึกอย่างนั้น
เพราะว่าพอเราลงรถ เราเปิดประตูรถลงไปเนี่ยท่านก็จะเปิดมีครั้งหนึ่งเปิดประตูลงมาแล้วก็ยิ้ม
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าท่านรอเราอยู่
ท่านรู้ว่าเราจะมา
คิดเข้าข้างตัวเองว่าท่านรู้ เมื่อท่านเปิดประตูแล้วก็ยิ้ม
นี่ยังไงต่อ
เราก
พอเปิดเข้าไปประตูเจอหลวงปู่หลวงปู่ได้สนทนาธรรมคุยอะไรกันไหมหรือว่าให้ของดีอะไรกันไหม
็ ก็ส่วนใหญ่ทุกครั้งก็จะ ผูกข้อมือ
ครับ
แล้วก็ ให้ท่านจารศีรษะ เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็จารขอความเมตตา
คือ ไปหาหลวงปู่เนี่ย สำคัญเลยสองสิ่งนี่ก็คือการผูกข้อไม้ข้อมือแต่ในการจานหูจานศีรษะนี่ต้องขอหรือว่าจานให้เลย
ข้อมือผูกข้อมือ ขอครับ
ต้องขอแล้วให้ทุกคนนะ
ครับ ทุกคนไม่ทราบแต่ว่าผมไปผมจานประมาณ3 ครั้งแล้ว
การ
ท่านก็เมตตาทุกครั้ง
จันที่ศีรษะนี่หมายถึงอะไร
ผมขอจานเรื่องเกี่ยวกับเมตตาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด
แสดงว่า วิชาอาคมหรือการจารเนี่ยมีหลายรูปแบบทั้งเมตตาทั้งในเรื่องของแคล้วคลาดมีแล้วแต่เราจะขอหลวงปู่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่เราขอท่านเนี่ยท่านถามว่าอยากได้เกี่ยวกับอะไร
ครับ
อยากได้เกี่ยวกับอะไรแล้วปัจจุบันนี้มันไม่มีสงครามอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องเหนียวเรื่องอะไรเราก็ไม่ได้ว่าคิดถึงตรงนั้นมากเท่าไหร่แต่เราคิดถึงเรื่องของการค้าขายเมตตา
การทำมาหากิน
ทำมาหากินใช่พวกนี้
เป็นไงไปเป็นไง
แต่ว่าบางคนเขาก็ได้โชคลาภครับโชคลาภบางคนก็มีโชคลาภ อืม
พอ หลวงปู่จาร เขาเรียกว่า
งานกระหม่อม
ศีรษะกระหม่อมเขาเรียกกระหม่อมนะจารกระหม่อมแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็เที่ยวไปเที่ยวมาตลอด
จริงๆเฉลี่ยแล้วก็คือไปทุกเดือนนะ
ไปทุกเดือน
เฉลี่ยแล้วคือไปทุกเดือน
คือประทับใจละ หรือเกิดความศรัทธาหลวงปู่แล้ว อาจารย์โต้ง มี เขาเรียกอะไรมีวัตถุมงคลที่หลวงปู่มอบให้ไหมพิเศษนะ
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปให้ท่านจารย์มากกว่าครับ
วัตถุมงคลชิ้นแรกของหลวงปู่ ที่พี่เนี่ยที่พี่ชอบคือรุ่นไหน
รุ่นไหนครับ จริงๆก็มีหลายรุ่นครับแต่ตอนนี้ก็ คล้อง คล้องรุ่นมีหลายรุ่นแต่ตอนนี้ก็จะคล้องรุ่นที่
ท้องไหน อะไร ก็
ตัวเองได้ มีส่วน
เดี๋ยวก่อนที่บอกมีทั้งหลายรุ่นแต่เองมีส่วน อย่าบอกนะว่าพี่ ตอนนี้ สร้างเหรอพี่สร้างเหรอ
ก็สร้างมหาโชคโภคทรัพย์
เพราะนี่ตัวจริงเสียงจริงเหรอที่ผมกำลังนั่งอยู่
ก็ผมก็เป็นหุ้นส่วนหนึ่งมีส่วนช่วยน้องครับช่วยน้อง
อ๋อมหาโชคโภคทรัพย์ผมก็ยังหาใครนะคือเจ้าของมานานแล้วนะครับนี่คือที่เห็นนั่งอยู่ก็คือตัวเป็นๆเลยนะครับอาจารย์โต้งผู้สร้าง มหาโชคโภคทรัพย์ที่เขาบอกว่ารุ่นนี้ในการแกะบล็อกนะครับเป็นการแกะแบบโบราณที่มีมิติเหลือเกิน คนยิ่งถ้าเกิดคนที่ชอบในเชิงศิลปะแล้วจะต้องร้อง ออกมาว่าโอ้โหจริงไหม
ใช่เพราะว่าหลายคนที่ได้รับไปเนี่ย ตอนแรกก็บอกว่า ไม่คิดว่างานจะขนาดนี้ไอ้คำว่าขนาดนี้ของเขาเนี่ย
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ถ้าในเรื่องของพระใหม่อาจจะเป็น CNC ทั้งหมด
อืมครับ
นะแต่ว่าอันนี้มันเป็นงานที่ แกะมือแกะมือ
แสดงว่าคนแกะเนี่ย เป็นคนเก่าแก่ยุคโบราณ ใช่ไหม
ใช่ครับแกก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ว่าอาจารย์ของแกเนี่ยเป็นช่างที่มีฝีมือ
อื
ใส่มือแล้ว
โด่งดังไหมคนแกะนี่โด่งดังไหม
ก็ช่างโต้งครับช่างโต้ง
ช่างโต้งไม่ใช่พี่นะ
อ้าวไม่ใช่ผมครับ <laughs> ชื่อคล้ายกันชื่อคล้ายกัน
โอ้โหโอ้คนละโต้งคนละโต้ง คือเป็นคนเก่าแก่ร่ำเรียนถ่ายทอดสืบต่อในการแกะพระ
สืบต่อสืบต่อ
สืบต่อมา
สืบต่อมา
คิดยังไงออกแบบยังไง
ก็นึกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ กิน
ด้านหน้าเป็นอะไรด้านหน้าคืออะไรรูปเป็นอะไร
เป็นหลวงปู่เปิดบาตร
อ้าวหลวงปู่เปิดบาตร
ครับ
ที่ผ่านมาทุกๆรุ่นแทบทุกๆรุ่นเนี่ย ก็จะมีลักษณะในเรื่องของการนั่งสมาธิเป็นส่วนใหญ่คราวนี้พี่ เห็นมันคือเห็นอะไรบางอย่างถึงเอาภาพของหลวงปู่ที่ ลักษณะเหมือนเปิดบาตรในการยืนน่ะ
ครับ
นั้นมา
ผมว่าบาทเนี่ย มันเป็นความอุดมสมบูรณ์มันเป็นอะไรที่มีกินไม่จบไม่สิ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบาทเนี่ย ยังไงก็เปิดก็มีของกินตลอดมีทรัพย์มีเงินเข้าตลอดแล้วอย่างเป็นพระข้างหลังที่เป็นพระศิวลีเนี่ยก็ท่านก็เหมือน
ข้างหลังเป็นพระศิวลี
ครับ
ถามหน่อย เยอะมีอะไรที่มากมายหลายอย่าง ที่จะเอามาเป็นสัญลักษณ์ด้านหลังแล้วพี่ทำไมถึงเลือกที่จะเอาพระศิวลีมาอยู่ด้านหลังของเหรียญ
ผมว่าพระศิวลีเนี่ยในมุมผมว่า ท่านเป็นพระ ของความ อุดมสมบูรณ์เหมือนกันก็คือพระศิวลีท่านบิณฑบาตท่านไปไหนท่านก็ไม่อดใช่ไหมเราดูพระท่านบิณฑบาตแม้แต่พวกเทพพวกยักษ์พวกมารก็ยังมาใส่บาตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วผนวกกับข้างหน้าเป็นเปิดบาตรข้างหลังเป็นพระศิวลีผมว่ายังไงเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์นะ โภคทรัพย์เงินทองไหลมาเทมาเงินไม่ขาดผมว่าเงินไม่ขาดมือแล้วก็ไม่อดไม่อยากครับที่วัตถุประสงค์ที่จะสร้าง
พอถึงวันเวลากำหนดที่ต้องมีการปลุกเสกละ มหาโชคโภคทรัพย์เริ่มในการปลุกเสกยังไงบ้าง
ก็ ถ้าจัดบายสีนะครับบายสี ทำ รูปพญานาคไปนาคาภิเษก นาคาภิเษกที่คำชะโนดบ้านภูเขียว
ที่ ทำไม ผมอันนี้ผมเป็นความคิดของผมเองทำไมไม่จบที่หลวงปู่เลยทำไมต้องไปที่ อื่นก่อน
เหมือนในความรู้สึกเราคือเราไปขอความเมตตาไปขอ เหมือนไปบ้านท่านน่ะไปบ้านปู่กับย่านะเป็นวังที่เป็นวังพญานาค
ครับ อ๋อ เป็นวังพญานาค ไป คือ
ไปขอให้ท่านมา ปลุกเสกให้เราให้พรเราให้คนให้สิ่งที่เราทำให้มันสำเร็จลุล่วงให้คนเอาไปใช้แล้วก็เกิด
ครับ
พุทธคุณ
ไปหาหัวใจพญานาค
ใช่ครับไปหาหัวใจพญานาค
เอาหัวใจมาใส่
ใช่ครับเพราะทุกอย่างต้องมีหัวใจครับแม้เราสร้างพญานาค
ครับ
เราก็ไปถิ่นพญานาค
ครับ
ไปอัญเชิญท่านให้มาให้ท่านให้สิทธิ์ให้พรมันบรรจุหัวใจพญานาคเข้าไปในเหรียญเพราะว่าทุกครั้งที่มีอะไรเนี่ยเหรียญจะได้มีชีวิตเนี่ยครับเรามีหัวใจ
เหรียญโอ้โหสำคัญเลยเหรียญมีชีวิตโอ้โห
ครับ
แล้ววันนั้นนะครับวันบายศรี มีเหตุการณ์อะไรไหม
ก็ที่ทุกคนในพิธีที่สัมผัสได้ก็คือพอปู่เขียวได้กล่าวว่าอัญเชิญปู่ศรีสุโธกับ ย่ามาก็เกิดลมพายุหมุน
หมุนหมุนลมบ้าหมูใช่ไหมหมุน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 
พายุหมุน ใช่ลมบ้าหมูบริเวณพิธีที่เดียวเพราะอะไรเพราะเรามองข้างๆแล้วมันสงบ
ครับ
พอแล้ว
บรรยากาศช่วงนั้นที่เรารับรู้แล้วรู้สึกไง
เรารู้สึก ขนลุกครับคือทุกคนขนลุกนะครับทุกคน สัมผัสทุกคนขนลุกหมดเลยนะครับแล้วก็หลังจาก เสร็จพิธี
ครับ
นะครับเราก็ได้ขับรถไปข้างๆคำชะโนด
ครับ ครับ
รถตู้นะครับ ก็ได้เกิดลมหมุนมาอีกครั้งหนึ่งลมมะหมูอ่ะ
ครับ
ลมมะหมูอีกครั้งหนึ่งหมุนจากหน้ารถตู้แล้วก็วนมาข้างๆในตอนที่กลุ่มพวกเรายืนอยู่
คราวนี้ พอกำหนดพิธีปลุกเสกมหาโชคโภคทรัพย์ละ วันนั้นคือเป็นวันที่วันพระใหญ่
ครับวันพระใหญ่
วันมาฆบูชา
ใช่ครับ
โอ้โห พิธีวันนั้นนี่เข้มขลังมากเลยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านต้องฟังดีๆเลยนะครับวันนั้นนะครับผู้คนแห่แหนมาจากไหนก็ไม่รู้ครับทั่วสารทิศมาร่วมพิธีปลุกเสกกันโอ้โห
เพราะว่าจำนวนพระเราที่แจกพระแจกทาน มีทั้งเนื้อหาเนื้อผงที่แจกไปนี่ก็จำนวนหลายพันองค์ครับ
คราวนี้นะครับผมต้องย้อนเข้าไปสักนิดนึงเผอิญผมไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็น มิตรสหายของ อาจารย์โต้งก็คืออาจารย์เจมส์นะครับซึ่งเขาเป็น buddy กันเลยในการสร้างพระตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้โหวันนั้นนะครับอาจารย์เจมส์นะครับตอนนั้นให้หลวงปู่อาบน้ำมนต์ นะครับหลัง หลวงปู่อาบน้ำมนต์ไปน้ำมนต์ไปหลวงปู่ก็ได้ลั่นวาจาหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์มากครับบอกว่าเอ้า รุ่นนี้จะดัง
ใช่ครับ
จริงไหมครับ
จะดังแล้วก็ คนที่เอาไปใช้ให้ประสบกับ ความโชคดีร่ำรวยโชคลาภ ร่ำรวยท่านชอบ รวยรวยรวยมีโชคมีลาภนะที่หลวงปู่ท่านให้กับทุกคนนี้ทุกคนก็มีความรู้สึกดีในการที่ไปหาท่านนะครับท่านจะรวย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  มีโชคมีลาภ
นี่แหละครับ นี่แหละครับมหาโชคโภคทรัพย์จึงได้มายืนมาอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้คือสนามพระประกวดโอ้โหสนามพระประกวดที่ ศูนย์พระเครื่องเมืองทองธานี
เราทีมผู้สร้างอยากให้
อืม อืม
พี่น้องที่นำหรือว่าเอาวัตถุมงคลไปใช้แล้วเกิดสิ่งพวกนี้แล้วเกิดโชคลาภเกิดความอุดมสมบูรณ์
อืม
ไม่อดไม่อยากเงินทองไหลมาไม่จบไม่สิ้นครับ
อืม อืม
แต่ณตอนนี้ก็มีที่ทราบข่าวมาก็มีหลายท่านที่ ได้รับ พุทธคุณตรงเรื่องของโชคลาภแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์ครับก็
อืม โอ้
บางท่านเนี่ย ถูกเกือบ2 ล้าน
อืม โอ้
บางท่านก็ไม่ทราบว่าถูกมากเท่าไหร่เพราะว่านำเงินสดไปถวายหลวงปู่
อืม
100,000 บาท
ก็บอกว่าพุทธคุณหลวงปู่เนี่ยสุดยอดเหลือเกินนะครับสามารถ จิตสื่อจิตได้คงงงสิครับว่าจิตสื่อจิตได้ยังไงไม่คำบอกกล่าวบอกเล่าจากเกจิอาจารย์หลายท่านเลยนะครับที่เอ่ยวาจาออกนั้นออกมาบอกว่าหลวงปู่สูนย์ ท่านเก่งท่านผู้ชมครับถ้าท่านมา ก็เรียกมาถึงกลุ่มแล้วนะครับหรือว่ากำลังติดตามในเรื่องของ YouTube นะครับไม่ผิดหวังนะครับที่จะเขาเรียกว่าเอาวัตถุมงคลไปบูชาเอาไปสัตเพื่อความศรัทธาของท่านนะครับมหาโชคโภคทรัพย์นะครับมาวันนี้นะครับผมเก่งฉกาจชัชวัฒน์นะครับกับอาจารย์โต้งนะครับมาเป็นกรรมการนะครับมาเป็นกรรมการที่ ศูนย์พระเครื่องเมืองทองธานีครับเป็นการยืนยันเป็นการการันตีครั้งสำคัญเลยที่อาจารย์โต้งจะบอกว่าแท้ ปลอมสวยชัดที่หนึ่งที่สองที่สามชมเชยอย่างไรนะครับทุกอย่างนะครับมาที่นี่จบที่อาจารย์โต้งโอ้โห
ก็ทีมงานเขาก็มีทีมกรรมการ
ครับ
ช่วยกันพิจารณาครับ อาจจะยังไม่ใช่ผมคนเดียวเราก็ต้องมีขอมติกรรมการก็มี
มีใครบ้างฮะ
คุณซี
คุณซีนครชัยศรี
ก็ครูเจมส์วันนี้ครูเจมส์ยังไม่ได้มาติดธุระที่ไปหาหลวงปู่
เจม ไอ้มดแดง
ก็มีล่องแจ้งคุณล่องแจ้ง
ล่องแจ้งกลุ่มอ้วนหน่อยอยู่ที่วัด
ก็มีหนึ่งพรชัย
หนึ่งพรชัยชาวสวนเงิน
ก็มีคุณเก่งฉกาจมาร่วมด้วยอีกหนึ่งท่าน
ผมกำลังนั่งอยู่ณที่นี้โอ้โห
ครับ
แม่มีสุขวันนี้มีความสุขเหลือเกินนะครับที่ได้มาคุยกับอาจารย์โต้งนะครับจะมีเหตุการณ์จะมีประสบการณ์อะไรอีกเยอะแยะนะครับที่จะมาบอกกล่าวกับรุ่นมหาโชคโภคทรัพย์ สำหรับวันนี้ผมเก่งฉกาจชัยวัฒน์กับอาจารย์โต้งมือทองนี่ครูบาอาจารย์ผม นะครับสวัสดีครับ
ครับ